ครับ กราบสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ บ่าวไพบูลย์ไอแบบนะครับมื้อนี้ เฮาสิมาอัปเดต นะครับ สุขภาพ น้องพระพรเนาะ ว่า เป็นจั่งใดใหญ่ไป <laughs> นะครับ หลังจากที่เฮาบ่ได้ลงคลิปมานานเนาะ ห่างหายจาก YouTube ไปโดนเติบนะครับ ก็ ด้วย ยากเวียกยากงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับมา อัปเดต สำรวจสุขภาพร่างกาย น้องพระพรนำกันนะครับเนาะ นี่นะครับเป็นคอกของน้องพระพร นะครับ กำลังกินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ กำลังกินหญ้าอยู่เลย ครับหญ้าก็ เกี่ยวจากตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับหัวตะไห้ ห้ำเพิ่นไปว่าหั่นนะครับ แล้วก็ต่อด้วย อาหาร หลักเนาะ คือเป็นหญ้าเนาะพี่น้อง หญ้าบ่าวไพบูลย์เอามาแต่ไส เกี่ยวน้ำขางถนนพี่น้อง <laughs> เกี่ยวน้ำขางถนน นะครับ หญ้าก็เป็นหญ้าแบบเขาเอิ้นว่าธรรมชาติอีหลีเนาะ ก็สิบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ หญ้ารวมๆมันสิบ่งามเนาะ เอามาเลย ว่าแต่ขอให้เป็นหญ้าเนาะพี่น้อง นะครับ เอามาให้กินเลยเพราะว่างามบ่งามบ่ฮู้ดอก เพราะว่างัวบ่าวไพบูลย์ อยู่ในกำแพงนะครับ กำแพงรั้วรอบขอบชิด บ่เห็นหญ้าทางนอกพี่น้อง มันก็เลยบ่ฮู้ว่า ทางนอกมีหญ้างามหรือบ่งาม บ่าวไพบูลย์เกี่ยวหยังมาให้กินกินเบิดครับพี่น้อง กินดี โดยส่วนตัวอยู่แล้ว ก็ งัว พวกนี้งัวคอกนี้เนาะกินกินดีทุกตัวนะครับเนาะ นี่นะครับ อันที่เห็นอยู่หันกระติกครับอันนี้คือคือพระพรครับ เบิด นมผงจากห่อประมาณ เศร้าเศร้าห่อเศร้าโลเนาะ นะครับ อายุฮอดสี่เดือนแล้วก็เศร้ากิน ช่วงนี้กินยาอย่างเดียวบัดนี้ กับอาหารเสริมคือห้ำ กับหัวอาหารนะครับ หัวอาหารโคขุนเนาะ นี่นะครับ กางมุ้งพี่น้อง นี่ครับขยายออกมา อีกโอ้อันนี้ พระพึ่งครับ นะครับ นี่คือพระพึ่ง เอื่อยเพื่อน ผู้ดูแลได้นี่ ผู้ อยู่น้ำกันเป็นเปรียบเสมือนแม่ของน้องพระพร นะครับ นี่ครับพี่น้อง น้องพระพึงนะครับตัวใหญ่สุดเนาะพี่น้อง โอ้เพิ่นอยากเล่นกล้อง นี่นะครับหน้าฝนหาต้องกลางมุ้งเนาะพี่น้อง กลางตะข่ายตะกลางมุ้งเนาะ เพื่อป้องกัน ยุง แต่ปานนี้ก็มีอยู่เนาะยุง เห็นบ่บินเพิ่นตัวบักใหญ่หนึ่งเพิ่น อันนี้เป็นหลังบ้านนะครับ โดยรอบแล้ว บ้านผมจะ ล้อมรอบด้วยกำแพง <laughs> หกในจะน้อยเด้อพี่น้องเด้อ คนเวียกหลาย <laughs> ครับนี่ครับน้องพับพึงนะครับ สูงประมาณ เมตรเศร้าหาเศร้าหกเนาะบวกนะครับ ขาแข็ง หุ่น อ้าวกินกินลูกกินกิน นะครับเนื้อหนัง หวานซ่อนมาพี่น้อง หาข้าวมุดคอกข้าวมุดคอก มุดคอกกระเบื้อง อึ๊บ นี่นะครับ คอกโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับต่อเติมมาใหม่ ลาด ปูนซีเมนต์เนาะลาดง่ายๆเลยพี่น้องนี่นะครับ เอาปูนเอาหินเอาทรายมา กองใส่น้ำกันแล้วก็ คลุกเข้าให้เข้ากันเทน้ำใส่แล้วก็เตะซ้ายเตะขวาเลยครับเอาเลยเนี่ย เอาแบบง่ายๆนะครับนี่ครับน้องพระพรว่าเพิ่นมาแล้ว <laughs> นี่ครับ กับบ่ใหญ่บ่ สูง ปานใดเนาะซ้ำนั่นล่ะซ้ำงัวบ่มีแม่ล่ะพี่น้อง นี่นะครับสำหรับเอื้อยเพิ่นน้องพระน้องพระพึ่ง นะครับ ตัวพุ่นก็จะเป็นน้องกระติกเนาะ นะครับ ส่วนนี้ยังบ่ได้เทพี่น้องรอให้ฝน อ่าบางๆกว่านี้จังหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ อุบลบ้านบ่าวไพบูลย์ตกดุๆนี่นะครับคอกก็ง่ายๆพี่น้องง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเอาไม้ไผ่มาตีเอาเสา เก่ามาขึ้นเสาก็หาลังเสาก็เป็นไม้ยูคาหาลังเสาก็เป็น ไม้ เสาเฮือนเพิ่น นะครับ นี่นะครับมีสังกะสีไม้บ้างสังกะสีเก่าบ้าง นี่ครับคอกโดยรวมก็สิประมาณนี้ เนาะ เป็นแนวทางเป็นแนวคิด ให้กับพี่น้องที่คิดอยากเลี้ยง งัวเนาะ ลองเอาไปเบิ่งเอาไปศึกษาเบิ่งนะครับผมอาอาจสิบ่มีความรู้ให้กับพี่น้องหลายแต่ว่าก็ น่าจะเป็นแรง บันดาลใจอีกแรงหนึ่งเนาะที่จะให้พี่น้อง มีแรงบันดาลใจในการเลี้ยงงัว บ่าวไพบูลย์ ก็ เลี้ยงทั้งงัว ขายทั้งปิ้งไก่นะครับ ยามมื้อเช้าตะลุกแต่ดึกไปขายปิ้งไก่ ยามมื้อเช้ามาก็เอาอาหารมาให้ งัว หลังจากเราไปขายของแล้วเอาอาหารมาให้งัว นอนพักผ่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ลุยงานต่อโดยการไปเกี่ยวหญ้ามาไว้นะครับ จั่งค่อยบ่ยากครอบครัวเนาะ เครื่องตัดหญ้าก็ ไป search เบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตครับไป search เบิ่งอยู่ใน ร้านค้าออนไลน์นั่น ซื้อเอาเครื่องอย่าให้มันแพง <laughs> ซื้อเอามาใช้ซะก่อน นะครับว่าเบิ่งซะก่อนว่าเราสิเฮ็ดได้รึบ่เฮ็ดได้ เนาะ ถ้าเราเฮ็ดได้เราก็ ต่อไปนะครับ ก็ลุยต่อไปนี่ครับ กำลังขุน กำลังให้ เพิ่น เป็นสาวขึ้นเนาะ <laughs> อันนี้สาวสาวน้อยครับ งัวตัวนี้ผมเอามา อ่า หนึ่งหมื่น เก้าพันกับอีกห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันกับอีกห้าร้อยนะครับเนาะ เกือบสองหมื่นพี่น้อง นี่นะครับงามบ่ สำหรับส่วนตัวบ่าวไพบูลย์ก็ว่างามอยู่เด้งัวเจ้าของงามเบิดนั่นล่ะ <laughs> ครับกำลังกินหญ้ากินเก่งครับพี่น้อง สำหรับ น้องพะพึ่งเนาะน้องพะพึ่งนี่ก็ เอามา เศร้าหาครับ นะครับ ได้มาเศร้าหา สองหมื่น ห้าพันนะครับเนาะ ส่วนน้องพระพร อ่าคลิปก่อนผมบอกไปแล้วเนาะว่าราคาเท่าไหร่ <laughs> ประมาณ สูงประมาณเมตรเนาะ สำหรับน้องพระพรก็เป็นงัวเป็นงัวที่หลายหลายเดือนอายุก็หลายแล้ว แต่ว่าก็ เลี้ยงตามมีตามเกิดเนาะ <laughs> หยอกดีดีครับ ส้นก็ส้นดี อ่ะ เลี้ยงอาหารก็เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเอาน้ำให้นั่นนั่น สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับน้องพระพร นะครับ กินเก่ง เอาเอาเอาจะส้นกันลูก ให้น้องกินน้ำ นะครับ เริ่มจะหวง หวงกับน้องแล้วรู้สึกว่าสิเป็น สิใหญ่แล้วบ่จัก สิเป็นสาวแล้วบ่จัก นี่นะครับ คอกก็เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง สบายสบาย เลี้ยงไว้หลังบ้านเนื้อที่ของผมบ่หลายเดะ เพราะว่าฝั่ง ฝั่งทางพุ่นก็จะเป็นบ้านเนาะ <laughs> ฝั่งทางพุ่นก็เป็นเรือน เนื้อที่ผมงานกว่าๆเท่านั้นผมเฮ็ดคอกงัวใส่ ไว้หลังบ้าน ก็เหลือดินเหลือหยังไว้ถ้าปลูก ผักปลูกหยังกิน ช่วงฤดูแล้ง นะครับ สิ่งของก็ยังจัดบ่ทันได้เป็นระเบียบเรียบร้อยปานใดสำหรับ บ้านบ่าวไพบูลย์แอบๆก็ได้ อ่ะ หมดออกมาทางนอกบ้าน มื้อนี้ครึ้มนะครับฝนสิตก มื้อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาอากาศเย็นๆคือยังยามหนาวนี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง เนาะ หญ้าก็หาเอานำธรรมธรรมชาติพี่น้อง หญ้ารวมเลยเกี่ยวมาใส่กันมาเลย ตัดมาเลยครับง่ายๆไถแป๊บเดียว ฝนใบเข้าๆ ใบเป็นใบตัด หญ้าเนาะตัดหญ้าที่มัน เป็นเป็นจานน่ะนะครับ ตัดแป๊บเดียวไถไถไถกองกองกองกันแล้วก็ อ่า กวดกวดกวดต่อมๆแล้วก็ยัดใส่กระสอบมาเลยครับ นะครับ สำหรับหญ้าผีหมอบหรือหญ้า หรือต้นไม้ลาบนั่นก็เอามาใส่กันมาเลยเด้อมันสิเลือกกินเอง แต่ว่าก็ระวังแหน่มันได้แก่ก็เลือกออกให้ให้งัวนำนี่ล่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งพระพรกินเกือบตาย แม่เพิ่นจักสิเฮ็ดจั่งใด ใครอยู่เจม หลานเพิ่นอยู่นำ เพิ่นเอาออกให้ทัน <laughs> หลานชายอยู่ คันมีแต่ผู้หญิงอะเลาว่าโอ้ยบ่รู้จักว่าสิเอาออกจั่งใด จักสิเอาออกด้วยวิธีใด นะครับ นี่ครับสำรวจอัปเดต สุขภาพ น้องพระพรก็ยังมีชีวิตอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังมีชีวิตอยู่งัวตัวน้อยตัวนี้ผมเอามาตั้งแต่ ใส่เบอร์เพิ่นบ่ทันได้หลุดออกพุ่นเด้ ตั้งแต่เดือนพุ่นเด้ ตั้งแต่เดือนเดือนกว่าๆผมเอามาเนาะ เอามาฮอดก็ ทำการป้อนนม แต่ว่าเพิ่นกินหญ้าดีดีพี่น้องกินหญ้ากินฟางดี กินดีขนาดนะครับ เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยง งัวน้อยตัวนี้ อนาคตก็ฝากติดตาม รับชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผมจะเลี้ยงเพิ่นให้ใหญ่ขึ้นให้เป็นแม่พันธุ์ได้บ่ นะครับเป็นแม่พันธุ์เป็น แม่บอกได้บ่นะครับ ส่ำนี้ครับมื้อนี้มา อัปเดต สุขภาพร่างกายน้องพระพร เพื่อจะ ให้พี่น้อง ได้รับชมเบิ่งเนาะ ลงทุนเฮ็ดคอกก็บ่หลายพี่น้อง เฮ็ดไปนำ หาไปนำเงินขยายไปนำ บ่ต้องเฮ็ดตูมเดียวบ่ต้อง กู้หนี้ยืมสิน ขายของได้ก็ เฮ็ดไปนำ ยืมแหน่ตั้งแต่พี่น้องเนาะ เราบ่ต้องไปกู้ในระบบบ่ต้องไปกู้นอกระบบ ยืมพี่น้องเอา นะครับ ผู้ละสี่ห้าพันผู้ละหมื่นผู้ละสองหมื่น พี่น้องก็ ยืมพี่น้องสบายใจตัวล่ะ สบายใจเท่าใดวะติ ก็ยังว่าพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ บ่าวไพบูลย์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ